ดูเห็นผมมา อันนี้ อันนี้ต้นฟักข้าว นะครับฟักข้าว เรานำผลิตเราวัตถุดิบพวกนี้เราผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะ ไปทำ เพื่อเพื่อเพื่อที่ให้เด็กเรียนรู้นะครับเป็นทำสบู่นะครับสบู่ฟักข้าว
อืม
สบู่กลีเซอรีนฟักข้าวนะครับ
อืม
สบู่น้ำฟักข้าว อันแรกก็สบู่ก้อนอันที่สองสบู่น้ำอันที่สาม ทำครีมบำรุงผิว นะครับทำครีมบำรุงผิวอันที่สี่
อืม
ที่เราผลิตขึ้นมาอันที่สี่เนี่ยก็คือผลิตเพื่อบริโภค ทำน้ำดื่มฟักข้าวนะครับเพราะอยู่ในนี้จะมีพวกไลโคสารไลโคปินพวก
อืม
เนี่ยเยอะนะครับเยอะเยอะกว่ามะเขือเทศเจ็ดเจ็ดสิบเท่า
ครับ อืม
อ่ามันช่วยในการบำรุงผิวพรรณ นะครับ
อืม
อ่าให้ให้ผิวพรรณ มีน้ำมีนวลให้แข็งแรงให้ผิวพรรณแข็งแรงไม่ขาวนะครับไม่ทำให้ผิวขาวนะเพราะเราไม่ได้ทำผิดขัดผิว เราทำเพื่อบำรุงผิวนะครับให้ให้ให้แข็งแรงให้สุขภาพดี
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้นฟักข้าว ทำขึ้นมาโดย น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโรงเรียนนะครับคือผลิต โรงเรียนเราอยู่ห่างไกลนะครับหาซื้ออาหารหาซื้ออะไรลำบาก เราก็เลยเลี้ยงไก่ไข่นะครับไก่พันไข่เลี้ยงไก่บ้าน นะครับไว้ไว้เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ในโรงเรียนได้บริโภค นะครับ ไก่บ้านเนี่ยใช้เวลาเลี้ยงทั้งหมดหนึ่งปีนะครับจึงจะเราจึงจะนำออกมา ทำอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนปีนี้ได้รับประทานไปแล้ว ทางโรงเรียนก็ ทำอาหารวันครั้งหนึ่งเนี่ยก็ใช้ประมาณแปดถึงสิบสองตัวต่อต่อมื้อนะครับ ก็ผลิตออกมาเพื่อให้ให้ลูกหลานได้ได้รับประทานนะครับได้กิน ไก่ไข่ไข่ไก่วันนี้เอกเอกมานี่เอก วันนี้กินข้าวกับอะไร
ไข่พะโล้ครับ
ไข่พะโล้ไหนไก่พันไข่ชี้สิ สีอะไร เนี่ยเออไก่พันไข่วันนี้กินไข่พะโล้ นะครับไข่พวกนี้แหละไข่ไก่พวกนี้แหละมาทำให้นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันนะครับเพราะฉะนั้นอาหารที่นี่ อาหารกลางวันที่เนี่ย หาได้จากผลผลิต มาจากโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนนะครับเราปลูกทุกอย่างที่นักเรียนกิน ใช่ไหม
ครับ
นักเรียนก็กินทุกอย่างที่พวกเราปลูกถูกไหม
ถูกครับ
ถูกต้องนะครับคือคือผลิตขึ้นมาเพื่อเพื่อที่จะ ลดค่าใช้จ่ายเพื่อ ที่จะให้เด็กได้รับประทานอาหารที่มีคุณภาพ นะครับเราเน้นที่คุณภาพ อยู่ในนี้นะครับในในพื้นที่เกษตรเนี่ย อาจจะจะไม่มีสารเคมีห้ามใช้ปุ๋ยเคมี ห้ามใช้สารเคมีตัดหญ้าที่นี่จะใช้จุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์ ผสมน้ำรดต้นไม้นะครับจุลินทรีย์เพราะเพราะเชื้อจุลินทรีย์ขึ้นมาแล้วผสมรดต้นไม้ปุ๋ยได้จากมูลไก่ ใช่ไหม
ครับ
ปุ๋ยก็ได้จากมูลไก่นะครับใส่ทำไงมันจะไม่เหม็นก็ใช้จุลินทรีย์นะครับใช้จุลินทรีย์เพาะเชื้อจุลินทรีย์ขึ้นมาเทราดมันก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับห้องน้ำนักเรียนห้องอะไรต่างๆเราก็ใช้จุลินทรีย์เหมือนกันมันจะไม่มีปัญหา ส่วนฟักข้าวเนี่ย ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ไปผัดให้นักเรียนกิน ยังยังไม่เคยได้กินอันนี้ฟักข้าวนี้ก็ประมาณ อันอายุสามอันนี้อายุสี่วันนะครับ ในฟักข้าวอายุสี่วัน ถ้าอย่างนี้นะครับถ้าอันนี้นะถ้าเป็นผลอ่อนอย่างเนี้ย ก็สามารถที่จะนำไปผัดนะครับ ปอกเปลือกออกปอกเปลือกออก ฝานหั่นเหมือนเหมือนเราหั่นผักนะครับผัดหรือแกง หรือทำแกงส้ม นะครับจะเป็นอาหารที่มีคุณภาพมากนะครับจะเป็นอาหารที่มีคุณภาพ อ่ามี เราเคยเชิญครูมาจากอังกฤษมาอยู่กับเราหกเดือนนะครับ อ่าคนอังกฤษพอมาเห็นปุ๊บเขาเขาจะเลิกกินแครอทเลย เลิกกินแครอท เพราะว่าเขาว่าเนี่ยอยู่ในตรงเนี้ย มีไลโคปินมาก มากกว่ามะเขือเทศมากกว่าแครอทเจ็ดสิบเท่า นะครับเจ็ดสิบเท่าทำไมทำไมคนไทยจึงไม่กินแบบนี้นะครับทำไมคนไทยจึงไม่กินแบบนี้ท่านคือคือมิสเตอร์เดวิดนะครับท่านมาอยู่กับเราหกเดือน นะครับท่านท่านก็ก็ได้มาศึกษาร่วมกันตอนนี้ท่านกลับอังกฤษไปแล้วนะครับ อาเอก ต่อไปเราพาดูต้นขนุนไหม นะครับ ผลผลิตเนี่ยปลูกขึ้นมา เริ่มจริงๆเนี่ยสี่ปีนะครับสี่ปี ขนุนเราก็ได้กินแล้ว ได้กินขนุนสุกหรือยัง
ได้
ได้กินแล้วมันเหลือไหม มาน่าจะเหลือนะ อันนี้รุ่นที่สอง รุ่นที่สอง นะครับอันนี้ขนุน พันธุ์อะไรไม่รู้นะครับผมไปเห็นที่ตลาดลองกินแล้วมันอร่อยดี อร่อยก็แล้วเม็ดมันมาปลูกนะครับ รุ่นแรกรุ่นแรกเรามีอยู่สามลูก สามลูกพอมันสุกปุ๊บก็ ให้นักเรียนได้รับประทานอันนี้รุ่นที่สองรุ่นที่สองมีอยู่สามลูกปีนี้เป็นสองรุ่นนะครับ เราเราจริงๆมันขึ้นมาเยอะ มันมีอยู่สิบกว่าลูกเราตัดไว้แค่ หกลูกรุ่นแรกเอาไว้สามลูกรุ่นที่สองเอาไว้สามลูกสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วได้กินแล้วนี่ ได้กินแล้วนะครับลูกหนึ่ง นะครับอันนี้ รุ่นนี้ต้นนี้สี่ปีนะครับสี่ปีสี่ปีก็ได้กินลูกมัน อ่าส่วน ทางด้านนี้ อันนี้ปลูกวันแม่ปีกายนี้นะครับพยอมนาพยอมนา พยอมลืมนา นะครับอันนี้คือพอครบวันที่สิบสองสิงหาที่จะถึงเนี้ยก็จะครบอายุ ก็ พออายุวันที่สิบสองสิงหาคม สองห้าหกศูนย์ ก็จะครบหนึ่งปีอันนี้ยังไม่ครบปีนะครับไม่ครบปี แล้วทำไมมันโตไว มันทำไมสูงทำไมโตไวเนื่องจากเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับอยู่ในบริเวณนี้จะไม่ไม่ห้ามใช้สารเคมีทั้งหมด ห้ามใช้ปุ๋ยเคมีห้ามใช้ยาฆ่าหญ้า แต่เราใช้ปุ๋ยคอกจากขี้ไก่มูลไก่นะครับแล้วก็มาใส่จุลินทรีย์เข้าไปให้ช่วยย่อยสลาย แล้วก็ อ่า พอเราเราไม่ได้ปุ๋ยมาใส่เลยเราใช้ปุ๋ยเนี่ยไปหมักแล้วก็ปล่อยมาตามท่อ นะครับ ใช้สปริงเกอร์พ่นนะครับมันสูง นี่ยังไม่ครบหนึ่งปี อ่านี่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  กล้วย ใช่ไหมเป็นกล้วยอ่อน กล้วยไข่กำแพงเพชร ตอนนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่วังใหญ่แล้ว ใช่ไหมเอก แอบกล้วยไข่นะครับพอมันสุกนะครับพอมันสุกปุ๊บเนี่ยตัดตัดไป ห้อยเลย นักเรียนคนไหนอยากกินเอาเลยนะครับ มันจะไม่สุกพร้อมกันนะครับเราห้อยไว้บนคือตัดไปบนเครือห้อยห้อยเลยนักเรียนคนไหนอยากกินก็กินไปนะครับที่นี่ผลิตขึ้นมา คือไม่ได้หวงไม่ได้ห้ามนะครับผลิตขึ้นมาเพื่อให้จุดประสงค์คือให้เด็กได้ดูแลรักษาว่าดูแลรักษายังไงมันถึงจะมีลูก มันถึงจะรสชาติอร่อยนะครับถ้าไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันงามจริงไหมก็เนี่ยเป็นบทพิสูจน์นะครับคือเราไม่ทำลายดินหญ้าที่ตัดออกมาปุ๊บเราก็จะต่อไปเราก็จะต้องฉีด ฉีดพวกจุลินทรีย์เข้าไปให้ช่วยย่อยสลายมาเป็นอาหารพืชนะครับ แล้วไก่ มะละกอมี อันนี้เป็นที่ เป็นที่ อ่าเพาะพันธุ์ไก่นะครับเพาะพันธุ์ไก่บ้านเพราะว่าไก่บ้านพอมันออกมาปุ๊บเนี่ยพอออกมาปุ๊บเนี่ย ตามปกติเราใช้สุ่มขัง นะครับเราใช้สุ่มขัง ซึ่งจุดประสงค์หลักจริงๆแล้วเราต้องการเอาไก่ตัวผู้กับตัวเมียนะครับมาขังมามาไว้ขังไว้ด้วยกัน แต่ลืมนึกไปว่าพื้นที่เนี่ย สัตว์เนี่ยมันเกิดความเครียด นะครับเกิดความเครียด มันทับไหมทับไข่ไหมไข่ ไข่มีเชื้อ แต่ไม่ฟัก มันเครียดนะครับเครียดก็เลยต้องปล่อยตามธรรมชาติ ปล่อยตามธรรมชาติเพื่อที่จะให้มัน อ่าพอพอมีลูกอ่อนมาปุ๊บเราถึงจะเอาลูกอ่อนมามาขังมามาแยกแม่พอพอแข็งแรงแทนสุ่ม นะครับแทนสุ่ม ก็มีไก่อยู่ที่นี่นะเวลานี้ก็เหลือไก่ประมาณ เหลือไก่บ้านประมาณสามร้อยตัว ครับสามร้อยตัว มันมีปัญหาเรื่องที่นอนครับสัตว์ปีกเนี่ยครับสัตว์ปีกเนี่ย จะต้องทำพื้นที่ให้นอนอยู่ เหนือจากดินเหนือจากพื้นดิน ไม่ควรจะน้อยกว่าเมตรห้าสิบ นะครับเมตรห้าสิบเซนเพราะว่าป้องกันให้ไม่ให้ไอดินเนี่ยตอนคืนไอดินขึ้นไปถูก ไอดินขึ้นมาปุ๊บไปถูกไก่ปุ๊บ มันก็จะนำมาซึ่งโรคหวัด นะครับนำมาซึ่งโรคหวัด พอเป็นหวัดปุ๊บบ้านเราก็เรียกไก่เป็นห่า นะครับนั่นคือสาเหตุของมัน เพราะฉะนั้นไก่ที่นี่มันก็นอนบนต้นมะม่วงบ้างอะไรบ้างนะครับขึ้นนอนบน ที่ ที่บนเล้านี่บ้างนะครับบนเล้านี่บ้าง พอถ่ายมูลออกมานะครับถ่ายมูลออกมาพวกนี้เรายังไม่ได้ไปผสมแกลบ นะครับถ่ายมูลออกมา พวกขี้ไก่พวกนี้แหละครับ เอาไปใส่จุลินทรีย์นะครับเพราะจุลินทรีย์มาฉีดฝอยใส่นะครับมันจะไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วก็นำไปใส่พืชใส่อะไรจะงามนะครับงามกว่าปุ๋ย วิทยาศาสตร์ แล้วก็ยืนนานกว่ากัน นะครับเขียวนานทนนานนะครับดินก็จะไม่เสีย ไม่ไม่เป็นดานดินไม่เป็นดานดินจะร่วนซุย สังเกตดูง่ายๆครับถ้าคุณใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยจะไม่มีไส้เดือนหรอกครับ เพราะสิ่งมีชีวิตมันไม่มี นะครับแต่เมื่อพอใส่ปุ๋ยพวกพวกเนี่ยเข้าไปใส่ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปปุ๊บเนี่ย จะจะเกิดไส้เดือนเกิดอะไร ขึ้นมานั่นแสดงว่าดินคุณมีคุณภาพแล้ว ตาเอามันออกตาเอามันออกกลัวมันจะเป็นเป็นไข้หวัดเป็นนี่มันจะตาย ก็ได้ปล่อยไปผสมกัน นี่แสดงว่ากินไข่พอเหยียบแตกแล้วกินครับ
อืม
กิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นมาเนี่ย เพื่อเป็นเป็นตัวกระตุ้นเป็นแรงสนับสนุนเป็นแรงส่งเสริม นะครับให้เด็กสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงๆได้นะครับนำไปใช้ในการแก้ปัญหาชีวิตประจำวันตัวเองได้ ไปบอกเล่าให้พ่อแม่ฟัง นะครับชวนพ่อแม่มาดูว่าเขาทำยังไง นะครับ ทางนั้นท่านนี้จุดประสงค์หลักก็คือการจัดการเรียนการสอน นะครับการจัดการเรียนการสอนอันนี้ในส่วนที่ที่ผมพามาดูในส่วนนี้ก็คือในส่วนที่เรียนรู้จากชีวิตจริงๆ นะครับเรียนรู้จากของจริงจากชีวิตจริง เราปลูกไม้เราก็ได้กินผลนะครับเราเลี้ยงไก่เราก็ได้กินเนื้อไก่เป็นอาหารกลางวัน นะครับ อ่าก็ทางนั้นท่านนี้เพื่อไปสนับสนุนให้เด็กมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้เด็กมีความสมบูรณ์ทางด้านร่างกายทางด้านมันสมองนะครับอาหารสมองก็จะมีพวกสื่อนวัตกรรม นะครับเชิญชวนเขาเรียนรู้ ในส่วนร่างกายก็จะมีส่วนเหล่านี้นะครับนอกจากเล่นกีฬาแล้ว การใช้ชีวิตจริงๆเนี่ย มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับโดยการน้อมนำ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของสังคมให้เข้ากับชีวิตของนักเรียนจริงๆครับขอบคุณครับ